สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเจ้าแฮปปี้แล้วก็พูดคุยในส่วนของราคานกแก้วขนาดใหญ่หรือ Blue and Gold Macaw นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของราคาพวกนกแก้วมาคอนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น Blue and Gold Macaw ตามที่ทุกคนเห็นนี้หรือ Green Wing หรือ Scarlet ไม่งั้นก็ Buffon หรือพวก Hyacinth Macaw นะครับแต่ทางนี้ใครที่กำลังสนใจหรือมองหาหรือทักมาถามในส่วนของนกแก้วมาคอนี้ก็ถ้าสนใจในส่วนของสีแดงก็ไปทางในส่วนของ Green Wing ถ้าใครสนใจในส่วนของพวกนี้ก็มาในทางของ Blue and Gold ก็ได้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ในส่วนของราคาจริงๆราคาพวก Blue and Gold Macaw นี้เขาจะขึ้นอยู่ตามขนาดตัวตามขนาดตัวคืออะไร ก่อนจะมาพูดถึงของแฮปปี้นี้ผมจะให้ดูนี้ อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณสัก2อาทิตย์หรือประมาณ3อาทิตย์ประมาณ14ถึง20กว่าวันจริงๆ14ก็ตัวเล็กอยู่ประมาณ20กว่าวันนะครับไซส์นี้ขนหนามกำลังแทงนะครับราคาไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ30,000 35,000นะครับทุกคนก็บางทีอาจจะอยู่ที่ 32,000ก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเราเอามาไซส์เล็กพวกนี้เขาก็ต้องป้อนตรงเวลาหรือในการกกไฟก็ยังกกอยู่นะครับแต่ถ้าเอามาในส่วนของพวกขนพายหรือขนหนามรูปนี้จะเป็นของแฮปปี้เองหรือตัวที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เห็นไหม อยู่ที่ 35,000นะครับสำหรับไซส์2เดือน จริงๆ2เดือนพวกนี้เลี้ยงยังไงก็เชื่องเขาจะอยู่ที่ถ้าราคาตามตลาดจะอยู่ที่ 43,000 ถึง 45,000นะครับทุกคนแต่ถ้าเราสามารถพบเจอในราคาที่อยู่ที่ 38,000 หรือในส่วนของ 35,000 นี้ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้กับผู้ที่เขา เพาะเลี้ยงนกแก้วมาคอหรืออาจจะในส่วนของที่เขาเพาะขึ้นเองก็จะมีราคาที่ถูกหน่อยแต่ในส่วนของราคานี้ไม่ว่าจะเป็นราคาตามที่เขาขายในฟาร์มหรือในส่วนของคนที่รับมาขายหน้าร้านนี้ราคามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ในเรื่องของราคาผมไม่อยากให้ไปโฟกัสนะครับเพราะว่าอะไรใช่ไหมการที่เราโฟกัสในส่วนของราคาอยากได้ ในส่วนของราคาถูกราคาถูกใช่ว่าจะได้นกดีหรือราคาแพงใช่ว่าจะได้นกดีนะครับที่ผมบอกไปอย่างนี้ก็คือในส่วนของราคาให้ทุกคนตัดทิ้งไปเลยนะครับถ้าตัดสินใจที่จะเลี้ยงนกแก้วขนาดใหญ่ในส่วนของราคาตัดทิ้งไปได้เลยไม่ว่าจะเป็น 40,000 หรือ 30,000 ไปปลายเอาสุขภาพไว้ก่อนเช่นสุขภาพนี้คือเขาต้องร่าเริงแข็งแรงยืนได้โดยที่ไม่หมอบหรือไม่แบบทำซึมหรือมีพวกน้ำมูกนะครับโดยที่จะงอยปากต้องตรงดั่งที่ทุกคนเห็นนี้จริงๆคลิปเลือกซื้อของนกแก้วผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับก่อนที่จะมาการเลือกซื้อนี้เราต้องถามผู้เพาะเลี้ยงก่อนนะครับว่าเขาให้กินอาหารอะไรบ้างหรือให้ประมาณกี่ ml ให้ประมาณกี่ครั้งต่อวันจริงๆถ้าเป็นไซส์นี้ไซส์ที่พี่เลี้ยงหรือเอาแฮปปี้มาจะอยู่ที่ประมาณ 3ครั้งต่อวัน เช่นเช้าเที่ยงเย็นก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-100 ml นะครับ หลอดใหญ่ 2 หลอดเลยนะ แต่ในกรณีการที่เราเอามาเลี้ยงไซส์ขนคุมดังเจ้าแฮปปี้ตัวนี้ เขาจะกินอยู่เช้าค่ำนะครับ เช้าค่ำนี้ก็ไม่ป้อนแล้วนะ เพราะว่าในส่วนของกลางวันเราจะให้หัดแทะ โดยในการหัดแทะของนกแก้วนี้ ถ้าเป็นขนคุมอ่ะทุกคนเนี่ยดูดื้อมากๆเลยอยากไปเล่นข้างนอกหน้าต่างถ้าไซส์ขนคุมแบบนี้หรือ 3 เดือนนี้เนี่ยเจ้าแฮปปี้ของพี่ 3 เดือน เขาต้องได้หัดแทะในส่วนของตอนกลางวันแล้วนะครับ ในส่วนของเช้าค่ำนี้ก็ยังกินอาหารลูกป้อนอยู่ที่ประมาณ 60-70 ml นะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันที่เขาจะกินนั่นเอง ในกรณีการเลี้ยงแบบนี้ราคาก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะ เอาในส่วนของสุขภาพนกไว้ก่อน แต่การเลือกซื้อหรือหาข้อมูลน่ะ ผมไม่สามารถที่จะแนะนำฟาร์มหรือในส่วนของผู้ขายได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทักมาถามในส่วนของเราไปเจอเอง ทักมาถามในส่วนของเครดิต หรือลูกป้อนตัวนี้เป็นยังไงเป็นอะไรบ้าง ก็สามารถทักสอบถามมาได้เลย ก็มีพี่ๆที่เขาสอบถามมาก็จะเป็นประมาณนี้ หรือในส่วนของโตขึ้นมาสีอาจจะติดเขียวมากเกินไปดังรูปที่ทุกคนเห็นนี้ หรือ มีพี่ที่เพิ่งไปรับมาก็สามารถสอบถามได้ว่ากกไฟไหมเลี้ยงดูยังไง แต่จริงๆอ่ะอยากจะให้ผู้ที่เขาเอามาให้เราอ่ะแนะนำเราดีกว่า เพราะว่าการเลี้ยงดูอ่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าเขาแบบกกไฟในส่วนของตอนเด็กหรืออะไรเราก็ต้องกกให้เขานะครับ แต่ทางนี้ในการกกไฟอะไรเราต้องดูในส่วนของสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูสภาพแวดล้อมนี้เราไปกกเขาในส่วนของตอนที่ร้อนๆอ่ะเขาอาจจะช็อกได้นั่นเองทุกคน ดูเลยเพิ่งกินอาหารเสร็จนะครับเนี่ยจะงอยปากเลอะหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆอ่ะพวกนกแก้ว Blue and Gold มาคอเขาจะรู้เรื่องนะ ถ้าสมมุติเราพูดหรือเราฝึกอะไร แต่ถ้าจะเลี้ยงนกใหญ่นี้ อยากให้คำนึงถึงในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างเช่น พวกเมล็ดธัญพืชที่ผมจะให้เขาแทะเนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ที่ 80 บาทนะสำหรับพวกตระกูลถั่วทุกคนเห็นไหม คือเราต้องมีพวกนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงมีไว้พวกนกแก้ว Blue and Gold มาคอนี้ต้องการพลังงานเยอะ พอพลังงานเยอะแล้วต้องการไขมันอะไรที่เขาจะเผาผลาญในส่วนของแบบการที่แบบเขาจะตีปีกบินหรือจะอยู่ในช่วงของวัยบินอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เขาต้องการที่จะหัดแทะหรือกินพวกที่ไขมันเยอะๆแต่ทางนี้ถ้าให้กินพวกนี้เราก็ต้องพาเขาออกไปฝึกบินข้างนอกด้วยนะครับ ให้ออกกำลังกายนะครับ เห็นไหมทุกคน จริงๆเขาน่ารักมากๆเลยนะ ใครที่อยากจะเลี้ยงก็ถ้าค่าตัวเขาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆอ่ะก็ให้เก็บในส่วนของค่าใช้จ่ายอย่างเช่นการรักษาอะไรประมาณสัก 100,000 ได้นะ เพราะว่าอาหารลูกป้อนที่เขากินอ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ อาหารลูกป้อนที่เขากินอ่ะ อันนี้หมดไป2กระปุกแล้วนะ เพราะว่ากระปุกแรกที่แบ่งขายนะครับ แต่กระปุก2นี้ ในส่วนของกระปุก2จะหมดแล้วพี่จะไปซื้อในส่วนของเสาร์อาทิตย์นี้ก็ถือว่ากินเยอะนะอาหารลูกป้อนก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทเลยนะครับทางนี้ถ้าจะเลี้ยงนกโตก็ต้องเตรียมตังค์ไว้ด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นนะถ้าใครอยากจะเลี้ยงเพราะว่าถ้าหักค่าตัวไปก็จะเหลืออยู่ที่ 3-4 หมื่นเราต้อง ไหนจะค่าตรวจโรคค่าตรวจเพศหรือในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆของเล่นหรือพวกเมล็ดธัญพืชตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อัดเม็ดพวกถั่วหรืออันนี้หรือของเล่นมันต้องใช้ตังค์แต่ที่แน่ๆทุกคนจะได้เสียเห็นไหมทุกคนกรงนี้ก็แล้วแต่ ความสะดวกของผู้เลี้ยงว่าจะเอากรงแบบไหนให้เขาได้อยู่นะแต่แนะนำให้เอากรงที่ใหญ่กว่าตัวเขาว่าเขาต้องตีปีกหรือในส่วนของการกระโดดที่จะบินขึ้นไปหรือในความสูงความกว้างนี้ต้องได้ความสูงก็น่าจะอยู่ที่คนเราประมาณ2เมตรความกว้างก็ประมาณ3เมตรได้ก็จะถือว่าโอเคว่าเวลาเขาตีปีกอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมปีกเขาจะยาวแล้วก็ใหญ่มากๆเลยเห็นไหมทุกคน ปีกเขาจะยาวใหญ่มากๆซึ่งจะทำให้แบบถ้าเราให้เขาอยู่กรงเล็กมากเกินไปขนเขาจะไม่สวยได้นะครับเพราะว่าการตีปีกของเขาขนเขาจะแตกหรือหักได้นั่นเองแฮปปี้ก็ขนหักตรงหางหักอยู่นะเดี๋ยวพี่ให้ดูคือแฮปปี้ไม่อยู่นิ่งเลยนี่แหละเวลากินข้าวเสร็จทุกคนเห็นไหมแต่แฮปปี้ไม่ค่อยร้องนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแบบถ้าเรากรงแคบอะไรขนเขาก็จะแตกหักได้เห็นไหม แต่ทั้งนี้เราก็ต้องเอาเขาออกมาเล่นบ้างให้เขาได้ตีปีกข้างนอกเข้ากรงแล้วเขาถึงจะได้นอนพัดลมก็ต้องเปิดให้นะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเป็นนกที่ขี้ร้อนมากๆเลยนะสำหรับในส่วนของราคาตามที่ผมได้แนะนำไป ก็ให้พิจารณาเองนะครับว่าอยากได้ไซส์ไหนเพราะว่าพวก Blue and Gold Macaw นี้ราคาของ ไซส์หรือขนาดตัวค่อนข้างที่จะแตกต่างนะเพราะว่าอาจจะมีต้นทุนในส่วนของค่าอาหารค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ทางนี้ก็นั่นแหละสามารถสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวผมสามารถตอบได้ในส่วนของที่ตัวเองรู้แต่ถ้าส่วนไหนไม่รู้ผมก็น่าจะตอบให้ไม่ได้ก็ให้ถามในส่วนของผู้ขายได้นะครับแต่ทางนี้การเลือกซื้ออะไรตัดสินใจให้ดีและคิดให้มากๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับเราครึ่งชีวิตได้เลยนะทุกคนเพราะว่าพวกนี้อายุค่อนข้างที่จะยืนยาวเหมือนกับอายุของคนครึ่งชีวิตของเราได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมหรือตลอดชีวิตได้เลยนะครับเขาอยู่ได้ประมาณ80เลยนะแต่ทางนี้ก็ต้องรอดูประมาณ60หรือ น่าจะไม่ถึงนะถ้าตัวแฮปปี้พี่ให้สูงสุดถ้าพี่เลี้ยงก็น่าจะประมาณสักถ้าเขาไม่หลุดหรืออะไรก็ประมาณ 20-30 ปีนะครับทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลยสำหรับ Blue and Gold Macaw นะแต่บางตัวอาจจะร้องเสียงดังใครที่จะเลี้ยงหรืออะไรก็พิจารณาในส่วนนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเห็นผมเลี้ยงแบบนี้อัดคลิปดูเหมือนแบบเลี้ยงสบายในบ้านอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ดีหน่อยแฮปปี้ผมเขาไม่ค่อย วุ่นวายอะไรเท่าไหร่เขาอยู่นิ่งๆนิ่งในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเข้ากรงอะไรเขาก็จะนอนหรือเปิดพัดลมให้เขาก็จะนอนนะครับ แต่การปล่อยอยู่บนโต๊ะนี้เราก็ต้องดูด้วยนะอะไรที่เขาแทะ เสี่ยงต่อการที่เขาจะป่วยหรือติดเชื้ออะไรก็อย่าให้เขาแทะอย่างเช่นพวกอะไรที่ฟุยๆเป็นปูนเป็นอะไรก็ระวังเขากินเข้าไปแต่ทางนี้ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงดูนะ ผมก็สามารถที่จะพูดถึงในส่วนของที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเขาป่วยอะไรก็ให้ไปหาหมอหรือเอ็กซเรย์ดูได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของราคาก็จะอยู่ที่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะเอาที่แบบเป็นขนหนามขึ้นมาก็จะอยู่ที่ 38,000นะครับหรือ 30,000 ไปปลายๆนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงลูกป้อน Blue and Gold มาคอร์เป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้ไซส์ประมาณเดือนครึ่งหรือ 2 เดือนนะครับไซส์ขนหนามนะก็จะอยู่ที่ 38,000 ถึง 40,000 เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับแฮปปี้พี่ไม่อยากอยู่แล้วนะอยากลงไปพื้นแล้วนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อใครมีความเห็นอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับใช่แฮปปี้ แฮปปี้แฮปปี้ครับ กลิ่นตัวเขาหอมมากๆเลยนะทุกคนอ้ายมันเคี้ยวมากๆเลย